สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเนสเพชรยนต์อีกแล้วนะครับกลับมาพร้อมความพรีเมียมเหมือนเดิมนะครับคันนี้เลยนะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับไม่ได้ขายแต่รถ แบรนด์ตลาดทั่วไปนะครับรถแบรนด์หรูเราก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็น H1 Hyundai นะครับ Toyota Alphard Vellfire นะครับหรือจะเป็นคันนี้นะครับ Mercedes-Benz นะครับ E350e เป็นตัว 2.0 นะครับ Hybrid Plug-in นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้มีดียังไงนะครับสำหรับวันนี้นะใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะ Mercedes-Benz นะครับ เป็นตัวปี 2018 นะครับ ลากจดปี 19 นะครับ เป็นตัว 350e นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถ High Performance ที่มีระบบควบคุมต่างๆนะครับ แม้กระทั่งด้านนอกตัวรถในตัวรถนะครับ และด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้safe สุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ เรื่องสมรรถนะนะครับ ระบบอัตโนมัติต่างๆ ของเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับผม คันนี้โดยรวมนะครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย คร่าวๆนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นตัวไฮบริดเนาะเป็นตัว plug-in สามารถใช้ไฟบ้านนะครับ ชาร์จกับตัวรถได้นะครับ มันจะไม่ได้เป็นแบบว่าไฮบริด2ระบบอย่างเดียวนะครับ ของ Mercedes-Benz คันนี้นะด้านไฟหน้าของเขานะครับ ก็จะเป็นโคมแบบ สวยเลยนะครับ โคมใสมากนะ ด้านในจะเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมหลอดทุกดวงเป็น LED นะครับ ก็มีโปรเจคเตอร์นะครับ นี่นะเขาจะเขียนไว้เลยครับ Multi-Beam LED นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Mercedes อยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะครับผม ด้านหน้าของเขาก็จะมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับ แล้วก็จะมีกล้องหน้ารถด้วย ไม่ใช่กล้องแบบว่าส่องอันนั้นนะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ใครที่กำลังมองหารถ premium car นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ พร้อมโลโก้แบบใหม่นะโหใหญ่มากนะ จะไม่ใช่โลโก้แบบที่ตรงนี้ยุบไปแล้วนะครับ ดูนะครับ จะมีdetail เล็ก ๆ อยู่ข้างในเห็นไหมฮะ สวยมากนะครับ มีกล้องด้วยนะครับ กล้องอันนี้นะครับ ก็เอาไว้ใช้ประโยชน์แบบก็คือเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ ก็เป็นระบบจับความเร็วล็อกความเร็วของคันข้างหน้านะครับ โดยคันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ตรวจวัด แล้วก็กะระยะจากกล้องนะครับ เพื่อทิ้งระยะห่างคันข้างหน้าทำให้เราแบบไม่ได้ไปชนตูดเขาไปจี้ตูดจนเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยเบรกอีกเหมือนเดิมนะครับ เซ็นเซอร์ 4 จุดกล้องหน้านะครับ แล้วก็โลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ จะเป็นไม่ใช่แบบเป็นตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะ อันนี้เป็นตัวแบบปี 18 นะครับ เป็น E350e นะครับ สวยมากคันนี้นะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ซื้อรถ premium car สุดหรูนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062 นะครับ 640 7776 นะครับผม ก็จะมาพร้อมแม็ก Amg นะครับ เป็นชุดแต่ง Amg ด้วยนะครับ เป็นแม็กแท้ Amg นะครับ ฝาครอบล้อก็จะเป็น Mercedes-Benz ตรงรุ่นเลยนะครับคาลิปเปอร์นะครับ เป็นตัว คาลิปเปอร์ผลิตจากโรงงานเลยนะครับ พร้อมปั๊ม Mercedes-Benz อย่างนี้เลยนะครับ ดิสขยายนะครับ จานตรงรุ่นนะครับ ผมบอกเลยว่าผ่านการใช้งานน้อยมากดูนะครับ โอ้ยใครที่ได้ไปนะคุ้มมากเลย คันนี้นะครับ ตัวแม็กเป็น two-tone นะครับผมเป็นเทา metallic แล้วก็ปัดหน้าเงามานะ นี่นะครับมีระบบ EQ Power นะครับก็คือเป็น Hybrid Plug-in นั่นเองนะครับสามารถใช้ 2 ระบบเราจะชาร์จแบตก็ได้นะ ส่วนคันนี้กระจกมองข้างของเจ้า Mercedes คันนี้นะสุดหรูของเรานะครับเป็นไฟ LED แบบเส้นนะสวยมากนะครับมาแล้วก็มีไฟอยู่ใต้นี้นะครับ มันจะมีกล้องด้วยแล้วก็มีไฟแบบบางทีพอเราเปิดประตูปุ๊บนะครับไฟมันจะส่องลงพื้นเป็นโลโก้ Amg อยู่ตรงพื้นนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับเพิ่มเวลาเราอยู่บนรถเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บกล้องก็จะตัดไปทำงานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คันนี้ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับหล่อมากนะครับแล้วก็มีหลังคา Sunroof ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ หล่อเลยคันนี้นะใครที่กำลังมองหานะครับสำหรับเจ้า Mercedes นะครับปี 2018 นะด้านหลังของเขาก็จะมีดีไซน์แบบสุดโหดเลยหล่อมากและสวยด้วยนะครับ ไฟท้ายของเขานะเป็น LED นะครับเป็น LED ทุกดวงเลยนะครับ เป็นแบบ Super LED นะครับมีแบบ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ มันเพิ่มทำให้แสงของเราทำสว่างยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้นะ ด้านล่างก็จะตรง diffuser ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ส่วนปลายท่อนี้เป็นปลายท่อแต่งนะแต่งตรงรุ่นเลย Amg นะครับผลิตจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้เป็น E350e นะครับ 2.0 Hybrid Plug-in นะครับด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีคันนี้มีระบบ Car Parking นะครับก็คือสามารถถอยจอดอัตโนมัติได้เลยนะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจหรือชื่นชอบนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับเดี๋ยวผมพามาชมภายในนะครับของคันนี้นะครับ โหคันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดหรูจริงๆนะครับ กุญแจก็หรูเบาะก็หรูกุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตัวคอนโซลตรงกลางอะไรต่างๆหรูหมดเลยนะครับหน้าจอตรงนี้เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับตัวเกียร์ไม่ได้มีด้ามเกียร์ตรงนี้นะเราเกียร์อยู่ฝั่งนี้นะครับ แผงประตูนี้สุดหรูเลยนะมันจะต่อกันเลยจากตรงนี้ ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ จะเป็นแบบ high carbon นะครับครอบด้วยตัดด้วยโครเมียมนะครับ ดีไซน์ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ตัวคอนโซลด้านบนนะครับเป็นหนังนะทรงสปอร์ตนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับผม นี่นะครับคันนี้เสนอขายเพียงราคา 2,350,000 บาทเท่านั้นนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเต็มระบบนะครับ ทรงสปอร์ตด้วยนะครับมีระบบ Paddle Shift มาให้นะครับ สองฝั่งเลยนะครับผมตัวเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ สามารถแบบใช้งานสะดวกสบายมากนะครับเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ระบบควบคุมต่างๆนะครับผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็มี memory เบาะนะครับผมสามารถปรับเบาะจากตรงนี้นะครับ memory เบาะมี 3 จุดนะครับแล้วก็มีไฟ ambient light นะเห็นไหมครับเนี่ยไฟ ambient light นะครับ โหมีระบบ car parking นะครับ แล้วก็ adaptive cruise control นะครับผม ปุ่ม engine start นะครับแล้วก็กุญแจแบบดิจิตอลนะครับโอ้โหสวยมากแล้วก็แถมที่สำคัญคือมีที่ชาร์จแบต นะไม่ใช่เป็นที่เสียบนะครับเป็นแบบเราเอากุญแจสมมุติว่าตรงนี้เป็นอันนี้เป็นกุญแจสมมติอันนี้เป็นโทรศัพท์นะเราวางตรงนี้นะครับระบบก็จะชาร์จไฟ auto ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำของเขาก็ดีไซน์หรูมากนะ ตรงนี้ก็ แต่อันนี้มันมีเคสมันไม่น่าจะชาร์จ เนี่ยก็ขนาดพอดีกับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเลยนะครับ นี่นะครับผมเอาไว้สำหรับสมาร์ทโฟนที่รองรับระบบที่เป็น wireless charge นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแบบ โลโก้นะครับ Benz อยู่ด้านในมีนาฬิกานะครับ เป็นแบบว่า สวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะ E30e นะครับ 2.0 Hybrid Plug-in นะครับ นอกจากพวงมาลัย multi แล้วนะครับ ก็ยังมีครับระบบนำทางนะครับผม สุดยอดมากนะครับ หล่อมากเลยคันนี้นะครับผม ทุกจอนะครับแสดงผลเป็นดิจิตอลหมดเลย แม้กระทั่งเรือนไมล์นะครับ ก็จะบอกค่าแบตเตอรี่นะครับ ค่าน้ำมันต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆว่าชาร์จไฟเท่าไหร่อุณหภูมิภายนอกภายในนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ เราแบบสามารถ เลื่อนใช้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ เป็นแบบ soft touch นะครับ ก็คือแบบแตะแตะถูๆเหมือนโทรศัพท์เลยนะครับ ผมตัวนี้ก็สามารถหมุนได้เหมือนกัน ใช้งานได้เหมือนกันนะครับโอ้โหแล้วมีคอนโซลตรงกลาง เป็นไง สุดหรูเดี๋ยวให้ดูอีกที กด ปั๊บนะครับ กับราคา 2,350,000 บาทนะครับ เป็นเบาะทรงสปอร์ตสีน้ำตาลนะครับ เป็นเบาะทรงสปอร์ตสีน้ำตาลนะครับ สุดสวยเลยคันนี้นะครับ ใครที่กำลังสนใจนะครับ รถ สปอร์ต premium car เจ้า Mercedes-Benz นะครับ E350e คันนี้นะครับ เป็นตัว 2.0 Hybrid Plug-in นะครับ เลขไมล์ของคันนี้นะครับ เพียง 10,000นะครับ 9,000 กิโลแท้เดิมโรงงานนะครับ รถป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ รถ Mercedes-Benz ทรงสปอร์ตนะครับ เป็นซีดานนะ เป็น 4 ประตูนะครับ ฝากไว้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือสนใจออกรถรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ